สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิรณาถาวร นักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 เลขที่ 9 วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Kingdom Protista ค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างแรกก็คือเซลล์ microorganism ค่ะ ต่อมานะคะ สามารถทำกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ กินอาหาร ขับถ่าย สืบพันธุ์ ต่อมานะคะ ยูคาริโอติกเซลล์นะคะ มีขนาดยาวกว่าโปรคาริโอติกเซลล์ประมาณ 10 เท่า และมีปริมาตรมากกว่า 100 เท่าค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่ทำหน้าที่จำเพาะ ลักษณะต่อมานะคะ ก็คือไม่มีระยะตัวอ่อน อาจแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยตามรูปแบบชีวิตนะคะ อย่างแรกคือโปรโตซัวค่ะ มีลักษณะคล้ายสัตว์ 2นะคะ ก็คือแอลจีมีลักษณะคล้ายพืช ซึ่งแบ่งได้ออกเป็น 2 กลุ่มย่อยก็คือสาหร่ายเซลล์เดียวและสาหร่ายหลายเซลล์ค่ะ ต่อมานะคะก็คือสลามโมหรือว่าราเมือกนะคะ มีลักษณะคล้ายราค่ะ เราจะมาดูสมาชิกในอาณาจักรนะคะ ซึ่งแบ่งได้เป็น 7 กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มแรกก็คือ Diplomonadida ค่ะ ยูกิโนซัว แอลวิโอลาตา สตามิโนพิล่า สาหร่ายสีแดง Red algae หรือโรโดไฟตาค่ะ ต่อมานะคะก็คือสาหร่ายสีเขียว หรือว่า Green algae หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคลอโรไฟตาค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คืออะมีโบซัวค่ะ เราจะมาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือ Diplomonadida ค่ะ มีเฉพาะนิวเคลียสและไลโบโซม ไม่มีออร์แกเนลอื่นๆ มีแฟลเจลลาหลายเส้น มีนิวเคลียส2อัน อย่างเช่น ไกอาเดียแลมเบีย เป็นปรสิตในคนนะคะ คาราบาซิลัสจะมีแฟลเจลลาเป็นคู่ และผิวเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ มีลักษณะเป็นรอยหยักค่ะ เราจะดูตัวอย่างได้จากข้างล่างนะคะ ต่อมาก็คือยูกิโนซัวนะคะ ยูกิโนซัวเนี่ยก็จะใช้แฟลเจลลาในการเคลื่อนที่ มีสารสีก็คือคลอโรฟิลล์และแคโรทีนอยด์ค่ะ มี eyespot ในการตอบสนองต่อแสง อย่างเช่นยูกินาทริพาโนโซมาค่ะ ซึ่งทริพาโนโซมาเนี่ยเป็นปรสิตในเลือดของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทำให้เกิดโรคเหงาหลับได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในกลุ่มของ Alveolata ค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะจะมีช่องว่างเล็กๆใต้เยื่อหุ้มเซลล์เรียกว่าแอลวิโอลิสามารถแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือไดโนแฟลเจลเลตนะคะ มีสารสีคลอโรฟิลและแคโรทีน แบ่ง จะใช้แฟลเจลลา2เส้นในการเคลื่อนที่นะคะ พบมากในบริเวณผิวน้ำ ถ้าเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว จะเกิดจากสารอินทรีย์ในน้ำทะเลนะคะ จะมี มากค่ะ และทำให้เกิดปรากฏการณ์ครีบปลาวาฬได้ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างรูปด้านล่างนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือ Apicomplexa ค่ะ ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบปรสิต มีโครงสร้างสำหรับแทงผ่านเซลล์โฮสต์ ไม่มีโครงสร้างในการเคลื่อนที่ ยกเว้นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ อย่างเช่น พลาสโมเดียมนะคะ พลาสโมเดียมเนี่ยทำให้เกิดโรคมาลาเรีย มียุงก้นปล่องเป็นพาหะค่ะ 3 นะคะ ก็คือซิลิเอตค่ะ ใช้ซีเลียในการเคลื่อนที่ มีความหลากหลายทางสปีชีส์มากที่สุด อย่างเช่น พารามิเซียม วอติเซล่าค่ะ เราจะมาดูกลุ่มต่อไปนะคะ ก็คือสตามิโนพิล่าค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมีการสังเคราะห์ด้วยแสง เซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมีแฟลเจลล่า2เส้น ก็คือเส้นที่มีขนและก็เส้นที่ไม่มีขนค่ะ เรียกกลุ่มนี้ว่าสาหร่าย อย่าง ข้อที่1นะคะ ก็คือ brown algae มีสารสีน้ำตาลมากกว่าคลอโรฟิลและแคโรทีนค่ะ เป็นสาหร่ายที่มีขนาดใหญ่และมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากที่สุดนะคะ อย่างเช่นสาหร่ายเคลค่ะ สาหร่ายทุ่น ลามินาเรียค่ะ ต่อมานะคะก็คือไดอะตอม มี สีน้ำตาลแกมเหลืองนะคะ ผนังเซลล์ประกอบด้วยซิลิก้า พบมากทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม มีการสะสมอาหารไว้ในรูปแบบของน้ำมัน นำมาใช้ในการทำไส้กรอง ยาขัดต่างๆ และซากที่ทับถมนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของพื้นดินและใต้แหล่งน้ำจะมีน้ำมันค่ะ เราจะมาดูกลุ่มต่อไปนะคะ ก็คือ Red Algae หรือ Rhodophyta ค่ะ มีสารสีแดง คลอโรฟิลล์ แคโรทีน ไม่มีระยะที่มีแฟลเจลล่า พบมากในน้ำทะเลและก็น้ำจืดค่ะ อย่างเช่น จีฉ่ายค่ะ เราจะใช้จีฉ่ายในการทำอาหารนะคะ ต่อมาคือสาหร่ายผมนาง เรียกอีกชื่อว่ากาซิลาเลียค่ะ ใช้สำหรับในการผลิตวุ้นนะคะ เราจะมาดูต่อมานะคะก็คือ Green Algae ค่ะ หรือว่า Chlorophyta ค่ะ มีลักษณะคล้ายพืช มีผนังเซลล์ คลอโรฟิล A B และแคโรทีน ส่วนมากพบในน้ำจืด ช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้แก่แหล่งน้ำค่ะ ก็จะมีกลุ่มย่อยดังนี้นะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคลอโรไฟตาค่ะ อย่างเช่นเทาน้ำนะคะ ก็จะมีตัวอย่างรูปอยู่ด้านล่างนะคะ ต่อมาก็คือกลุ่มคาโรไฟตาค่ะ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพืชในเชิงชีววิทยาของเซลล์ เช่น สาหร่ายไฟ เป็นวัชพืชในนาข้าวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มสุดท้าย หรือเรียกว่าอะมีโบซัวค่ะ อะมีโบซัวเนี่ยเรียกกลุ่มนี้อีกชื่อว่าปลาเมือก เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคลึงอะมีบาในส่วนหนึ่งของวัฏจักร และมีลักษณะคล้ายฟังไจ โดยการปล่อยเอนไซม์ออกมาค่ะ เพื่อย่อยสลายสารนอกเซลล์ และมีการสร้างสปอร์รูปร่างคล้าย fruiting body มักพบในบริเวณที่ชื้นแฉะตามขอนไม้ มีบทบาทเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในระบบนิเวศนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูนะคะ Plasmodium slime mold ลักษณะนะคะก็จะเป็นแบบแผ่นวุ้น มีหลายเซลล์ เอ้ย มีหลายนิวเคลียสค่ะ ขอโทษค่ะ ต่อมานะคะ เรียกว่า cellular slime mold เป็นเซลล์ที่มีหนึ่งนิวเคลียสและอยู่ได้อย่างอิสระค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ Stagmonistic ค่ะ จะช่วยย่อยสลายขอนไม้และใบไม้ค่ะ ตัวอย่างจะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ต่อมาก็คือไฟซาลุ่มค่ะ ซึ่งไฟซาลุ่มเนี่ยทำให้เกิดโรคยืนต้นตายในพืชได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับ Protista Kingdom เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบถึงตอนนี้ ขอบคุณค่ะ